สำหรับผมนะครับ การเปลี่ยนหัวเทียนเป็นปัญหาโลกแตกมากเลย ที่เราต้องมาเปลี่ยนหัวเทียนแต่ละครั้งของรถแบบนี้นะครับรถ automatic เนี่ย อันนี้ก็คือ Scoopy นะครับ วันนี้ก็ลองเอาเทคนิคบ้าๆบอๆมาฝากกันนะครับ ลองดูนะครับ ที่ผมค้นพบก็คือทำแบบนี้นะครับ ใช้มือข้างที่เราไม่ถนัดนะครับ นี่แล้วก็หมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าในรูนี่แหละ รู้สึกว่ามันจะง่ายกว่า ใส่จากฝั่งโน้นนะครับ นี่หมุนได้แล้วนะครับ นี่ผมถนัดขวาแต่ผมใช้มือซ้ายหมุนเอาบล็อกช่วยหน่อยก็ได้เอาจะได้ไวอีกหน่อยอ่ะสุดแล้ว ที่เหลือก็ตัวบล็อกหัวเทียนธรรมดาก็ได้นะครับลองขันกันดูผมรู้รู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะนะครับ ลองดูนะครับ